ต้มจืดหรือ
ต้มจืด
ทำไมพ่อไม่เอาอีก
เอาอะไร อะไรนะ อ๋อเอา ก็ลืม
เอาแล้วนะ
โอ้ทำไมเปียกหมด เฮ้ย นี่เอาผ้าไล่มาให้หน่อยเอาเท้านะนีบมานะ
ไหน
นั่นแหละ
อันนี้เอา
นั่นเออ ไปเร็ว
เอาไป
โอ้ยเปียกหมดเลย
เดี๋ยวเราก็จะมาใส่คะนอกันนะคะ
เฮ้ย เอามืออีกแพะลง
ลงไปสิ
แพะลง
ว่า
แล้วก็ใส่อะไร
แล้วก็เราก็มาหั่นอันนี้พ่อก็คนคะนอให้มันละลาย
นะ
คะนอก้อนเดียวพอเหรอ
กลัวมันจะหวานถ้าอยากจะใส่ก็ใส่อีกก็ได้ แต่กลัวมันไม่หวาน
จานหายไปไหนหมด จานหายไปไหนหมด I just got the item by you. You know the boy. Yes, you know the boy. Oh, I'm in the store. Sunshine. You know the night by my chest. There's no song. นี่ยังไม่พอ ก็ คาลนสิ
สวัสดีครับ FC นะครับก็วันนี้ก็มาทำกับข้าวกัน นะครับ วันนี้ก็ <coughs> จะต้มจืดด้วยแกงด้วยนะครับ ของน้องตองก็ทำของน้องตองเด้อ
ฮะ
ของพ่อก็ทำของพ่อ ก็
แยกกันเหรอ
เพราะว่าพ่อจะต้องทำแกง น้องตองก็ต้มจืด เราก็
ต้มจืดสูตรหนูนะ
ช่วยกัน แล้วแต่น้องตองแล้ว
ฮะ
ขอให้มันเด็ดๆกันแล้วกัน
โอเค
อันนี้ล่ะอันนี้
ไม่ใส่
ทำไมไม่ใส่
ก็สูตรหนูไง
ไม่ใช่ ใส่เลย
ไม่
เพราะว่ามันจะไม่หอม
ไม่
ไม่ได้นะ
ฮะ ไม่จุกไม่ใส่
เนื้อหอมเนาะ
ใส่ขนมก็หอมแล้วไหม
ไม่นะ
อันนี้พูดจริงหรือเท็จ
ใครจะกล้าพูด เดี๋ยวพ่อก็จะ เอาเนื้อหมูใส่ก่อน
หมูก็มีทำไมไม่ใช้
นะครับ อันนี้แกงหมู
โอ้ my god จานใหญ่ฟุดๆ แล้วก็จะมาคลมคลม
กินแล้ว
หนูใส่เนื้อหมูนะไม่ได้ใส่เนื้อไก่ มีอีกก้อนไหมพ่อ
มี
ไหนอะ ไหนอะ
อยู่ด้านบน
อันนี้เหรอ ไหนวะ โอ้เอาไปลึกเลย ขอบคุณค่ะ
เอาไปที่เฉยๆเนื้อมัน
อย่าเพิ่งใส่เนื้อ พ่อไม่ต้องรีบหรอก พ่อจะทำสองอย่างเหรอ
อันนี้ แกงของพ่อ
งั้นต้มจืดเอาไว้กินตอนเช้าด้วยเนาะ
ก็เราทำเผื่อตอนเช้าไง
หนูจะเอาเส้น
เส้นพ่อเอาออกให้แล้ว นี่ไง
อ๋อ มองไม่เห็น
โอ้ย ไอที่แล้วมันไอ เดี๋ยวก็ปรุงก่อน
แล้วให้เส้นมันเปื่อยเพราะเส้นมัน
ครับนี่ก็จะใส่ปลาร้า1 ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ มันมืด
พ่อจะทำอะไร
ทำแกง
แกงอะไร
เนื้อหมู
แล้วของเนื้อหมูหนูล่ะ อ้าวแล้วเนื้อหมูหนูล่ะ
นี่ไง
เนื้อหมูหรือเนื้ ไก่นั่นน่ะ
<coughs> อันนี้ตับหมู
อ๋อ
<coughs> ตับหมูไม่ใช่ เอาไปใส่เลยพ่อเตรียมให้เรียบร้อย
จ้า
เดือดแล้ว
ดูแล้วหนูใส่เส้นอยู่ บอกไม่ใส่ไง
ไม่ได้ <coughs> แล้วก็จะต้องกินผักเยอะๆด้วย
อะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ ทำสูตรพ่อไปเลยไหม
จิ้งหรีดก็ร้องอยู่ เส้นใส่หรือยัง
ฮะ
เส้นใส่หรือยัง
เส้นอะไร ใส่แล้ว ก็ ผักชีอ่ะ ผักชี
ซอยเป็นเลยนะ
ไม่ผักที่แบบ
ผักชีมันหมดแล้ว
หมดแล้ว ผักชีเขาก็ไม่อร่อย
เอาผักชีเลย
ได้
มันเป็นข้าวเหนียว
ไม่อยากให้มันอยากได้ผักชี
เราก็ใส่ผักลงไป ขอบคุณนะครับ FC ทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเดือนนะครับ FC มาด้วยนะ ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับแล้วก็ขอให้ FC ด้วยนะครับที่
นึกว่าปิดอะไร
หมดเลย ไม่ได้ให้ FC ดูเลย
ลืม
อันนี้ก็จะเป็น แนะนำ
อันนี้ก็จะเป็น ต้มจืดนะคะใส่ตับหมู กินเช้า
กินเช้าขนาดไหน
อร่อย
อร่อยหรือยัง
อร่อย แต่เส้นยังแข็งเหนียวอยู่
เส้นใส่หรือยัง
ใส่แล้ว
ไหนเอาทำไมใส่น้อยแท้
ใส่เยอะ
โอ้ยไม่หมดเลย
ไม่ต้องใส่ให้หมดหรอก เก็บไว้ทำไมตรงซอก
ให้อันนั้นนะให้เส้นนุ่มแล้วก็เราก็ จะใส่ผัก
ผักอะไร
นี่อันนี้ของพ่อนี่ใส่ผักไปเลย
ของหนูใส่แล้ว
ของยังไม่ใส่
ใส่แล้ว สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
มันก็แกงเพื่อมื้ออื่นเช้าได้ เดี๋ยวรอให้ผักสุกสักหน่อยนึงแล้วชิมดูสักก่อน ข้าวแกงเพื่อมื้ออื่นเช้ามื้ออื่นเช้าเราก็ยังไม่ได้ทำแกง
แต่หนูจะทำข้าวต้มให้พ่อกินหนูรับรองรับประกันหนูตื่นเช้าแน่นอน อะไรพ่อ
ขอให้มันจริงเถอะ
ถ้าพ่อผักแบบนี้ ไม่ใช่ เปล่า
ขอมันจริงเถอะ
ใส่ดูแล้ว ขอกินก็ต้องใส่
พ่อชิมดูของพ่อก่อน ถ้าโอเคแล้วก็จะ หอมแล้วครับ นี่ก็พริกอะไรลงมาก็ใส่ไปก่อนแล้วนะครับ แค่ปรุง จางไปหน่อยนึง
ไม่มีแก้วเลยเหรอ
นะ
แก้ว
แก้วเยอะแยะ ไหนล่ะ นี่ไงเจาะ
อันนั้นมันจบ
เอาเลยใส่ได้
อย่าเพิ่งกิน แต่ไอ้โยนะ พ่อสูงร้อยเท่าไหร่
นะ
พ่อสูงร้อยเท่าไหร่
พ่อ 153
เหรอ หนูสูง 139แล้วนะ
ในละช้อนใหญ่พ่อนะ ดีแล้วต้องกินนมเยอะๆในละช้อนใหญ่
ช้อนใหญ่
โบงใหญ่เด้ โอ้ยเอาโบงใหญ่มากพอนะ
หนูก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
มันจางไปหน่อยนึง <coughs> เดี๋ยวเอาน้ำปลาซะ ที่เดินเอาน้ำปลา โอ้ยน้ำปลาไม่มี ซิมเบิ่งและบ่
ชิมดูแล้ว
ซิมเบิ่งเด้
ไอ
แซ่บบ่
ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่พ่อใส่ตับหมู
โอ้ย ตับหมูยิ่งอร่อยนะ
ไม่ตับหมูมันไม่เหมาะกับต้มจืดมันต้องหมู
เดี๋ยวพ่อจะชิมเบิ้ง
เพราะมันเป็นตับไง
ตับก็ยิ่งแสบ กินตับ กินตับหมูกินตับ
พ่อชอบกินตับไหม
เยอะอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวชิมเบิ้งก่อน เฮ้ยให้เส้นมันอ่อนก่อนนะ โอ้ยไม่ได้ตัดนะเส้น
หึ
เบิ้งชิมเบิ้งแน่
เป็นไง
อร่อยอยู่
เหรอ
แซ่บอยู่ แต่ว่ามันจางหน่อยนึงเอาอันนั้นเชื่อ เอาน้ำปลาไปเยอะเช่เลย เดี๋ยวเรา
เอาซอสฝาเขียวเนาะ
ฮะ
โอ้โหพ่อ
เชื่อเจียวบ่ ไหนเจียวนะ
one
ไหน
two three
เฮ้ยเสื้อ
four
เสื้อมันสีอันนั้นเลยมันจาง
five six seven eight nine ten ลูกนี้สุกแล้วนะครับ ลูกนี้สุกแล้วนะครับ ลูกนี้สุกแล้วนะครับ
โอ้ยไม่ได้น้ำเลยบัดนะ น้ำแห้งหมดแล้วเด้อ
เราต้องได้
น้ำเชื่ออีอยู่บ่
ฮะ
น้ำเชื่ออีอยู่บ่
ก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ได้เพิ่มเกลืออีกแล้ว ไหนแต่เยอะไปบอก ปากคอ
มาทุกที่
เดี๋ยวให้ชมก่อน ครับนี่ก็จะเป็นต้มจืดนะครับ ต้มจืดฝีมือของน้องตองนะ ต้มจืดต้มจืด อันนี้จะเป็นแกงหมู แกงหมู ครับนี่ก็แกงหมูของลุงหว่างน้องตองคุณย่า อันนี้ก็จะเป็นต้มจืด แซ่บแซ่บกลิ่นหอมจังเลยน้องตอง
จ้า